รู้ไว้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy S21 Series ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เปิดตัวกันมาแล้วนะคะสำหรับรุ่น Samsung Galaxy S21 Series ค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อาจจะเห็นกันบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะคะ หรือว่าตัวเครื่องของเขานะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ออกมา 3 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็จะมี S21 นะคะ S21 Plus แล้วก็ S21 Ultra 5G นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยน้องนุ่นจะมาสรุปนะคะ ทั้ง 3 รุ่นนะคะว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามน้องนุ่นไปดูกันเลยค่ะค่ะก็เริ่มที่จุดเด่นแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์นั่นเองค่ะ ซึ่งดีไซน์ตัวนี้นะคะทั้ง S21 Series ของเรานะคะ ทั้ง 3 ตัวเลยจะเป็นดีไซน์แบบ iconic design นั่นเองนะคะ ซึ่งกรอบของกล้องของเขานะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบ contour cut ค่ะ เป็นการออกแบบกล้องแบบใหม่นะคะทำให้มีความพรีเมียมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการตัดขอบนะคะอย่างสวยงามมากด้วยค่ะ แล้วก็ลดการยื่นนะคะของกล้องของเลนส์กล้องนะคะถึง 30% เลยเมื่อเทียบกับตัวของ Note 20 Ultra นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวกรอบของกล้องนะคะเขาก็จะประสานไปกับตัวของกรอบของเครื่องเลยค่ะ ก็จะใช้นะคะวัสดุในการทำเหมือนแบบอุตสาหกรรมอวกาศนะคะ ซึ่งกรอบของกล้องนะคะเขาจะเป็นซีรีส์ของ AL นะคะ 6013 นั่นเอง ส่วนกรอบของเครื่องนะคะ ก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นซีรีส์นะคะของ AL7S103 นะคะทำให้มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสวยงามกับตัวเครื่องมากยิ่งขึ้นค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นดีไซน์ในเรื่องของสีนั่นเอง ซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่ตัวของ S21 นะคะ เป็นตัวน้องเล็กเลย ซึ่งเขาจะออกมาด้วยกัน 4 สีนะคะ ให้เลือกใช้นั่นก็คือจะเป็น Phantom Grey White Violet นะคะ แล้วก็ Pink นั่นเองค่ะ ส่วนขยับมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรุ่น S21 Plus นั่นเอง ซึ่งจะออกมา 3 สีนะคะ ก็จะเป็น Phantom Black นะคะ Silver แล้วก็จะมี Phantom Violet นั่นเองนะคะ ส่วนรุ่นพี่ใหญ่นะคะ ก็คือ S21 Ultra นะคะ เขาจะมาด้วยกัน 2 สีนะคะ ก็คือจะเป็น Phantom Black นะคะ แล้วก็ Phantom Silver ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าสีนะคะออกมาเยอะมากๆเลย และสีที่นุ่นชอบนะคะ ก็คือจะเป็นสีของ Violet นั่นเองนะคะ จะเป็น Phantom Violet ซึ่งเขาเนี่ยมีการทำแบบ Two Tone ออกมา ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Samsung เหมือนกันนะคะ ที่ออกสีมาแบบนี้ ซึ่งกรอบของตัวกล้องนะคะ แล้วก็ฝาหลังตัวเครื่องเนี่ยมีความสีไม่เหมือนกันนะคะทำให้มีความแตกต่างแล้วก็น่ารักมากขึ้นค่ะ และจุดเด่นที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องจุดเด่นของหน้าจอนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็น Intelligent Display นะคะ ซึ่งเรามาเริ่มที่ตัว S21 นะคะ น้องเล็กกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะจะขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.2 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็นแบบ Full HD Plus นะคะ ส่วนรุ่นพี่นะคะ ขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นตัว S21 Plus นั่นเองนะคะ ซึ่งขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาเป็น 6.7 นิ้วนะคะ ส่วนความละเอียดหน้าจอนะคะ ก็จะเหมือนกับรุ่นน้องเลยค่ะ นั่นก็คือ Full HD Plus นะคะ ส่วนพี่ใหญ่สุดนะคะ S21 Ultra นะคะ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะคะ และความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ WQHD Plus นะคะ ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนะคะ สีหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Dynamic AMOLED 2X นะคะ ซึ่งทำให้สีสันเนี่ยคมชัดสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ความสว่างเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 1,500 nit นะคะสำหรับรุ่นของ S21 Ultra ค่ะ แต่ถ้าเป็นน้องเล็ก 2 รุ่น S21 แล้วก็ตัวของ Plus นะคะ ความสว่างหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 1,300 nit ค่ะ และยังมาพร้อมนะคะกับหน้าจออัตรา refresh rate นะคะ Super Smooth จะอยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะคะทำให้เวลาที่เราเล่นเกมนะคะ หรือว่าดูหนังฟังเพลงนะคะ เขาจะมีการปรับอัตโนมัติโดย AI นะคะทำให้ไม่กินแบตเตอรี่ แล้วก็หน้าจอเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมาะกับคอนเทนต์ที่เรากำลังดูอยู่มากขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับหน้าจอนะคะที่ถนอมสายตาค่ะ เนื่องจากมีการควบคุมนะคะ การปล่อยแสงสีฟ้าเนี่ยลดลงถึง 50%แล้วก็จะมีการปรับนะคะแบบ auto ด้วย AI ด้วยค่ะทำให้เวลาที่เราดูคอนเทนต์นะคะตอนคืนนะคะแบบนี้ค่ะ ก็จะมีความถนอมสายตามากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับหน้าจอแบบ Super AMOLED นั่นเองค่ะ ในเรื่องของวัสดุนะคะหน้าจอของทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว S21 ตัว Plus หรือว่า Ultra นะคะ จะทำจากกระจก Gorilla Glass 7 ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเป็นฝาหลังนะคะ ก็คือเป็น Glass 7 เหมือนกัน แต่ยกเว้นรุ่นของ S21 ธรรมดานะคะ จะใช้เป็นวัสดุที่เรียกว่า Glasstic ค่ะ ส่วนตัวของกล้องนะคะ วัสดุตรงนั้นจะเป็น Gorilla Glass 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำหนักของตัวเครื่องนะคะของเขาเริ่มต้นที่น้องเล็กเลย S21 จะอยู่ที่ 171 กรัมนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว Plus จะอยู่ที่ 202 กรัมค่ะ ถ้าเป็นรุ่น Ultra นะคะ หรือว่าพี่ใหญ่สุดเลยจะน้ำหนักอยู่ที่ 228 กรัมนั่นเองค่ะ ค่ะ และจุดเด่นที่ 3 นะคะ ก็เป็นจุดเด่นที่ถ้าไม่พูดถึงเนี่ยก็คือไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นจุดเด่นของ Progress Camera นะคะ หรือว่าเรื่องของกล้องนั่นเอง ซึ่งนะคะตัวนี้จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือจะเป็นกล้องนะคะที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เป็นวิดีโอแบบพร้อมแชร์ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวของความละเอียดกล้องกันเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่นของ S21 นะคะ แล้วก็ S21 Plus เนี่ยกล้องหน้านะคะ จะมาพร้อมกับความละเอียด 10 ล้านพิกเซลนะคะ จะเป็นเลนส์แบบ OIS ด้วยนะคะ เป็นเลนส์กันสั่นให้นะคะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้อง 3 ตัวนะคะ นั่นก็คือจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะคะ แล้วก็เลนส์ Wide จะอยู่ที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะคะ และอีกเลนส์หนึ่งเนี่ยจะเป็นเลนส์ของ Telephoto นะคะ ซึ่งตัวนี้จะใส่ความละเอียดนะคะ มาให้อยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะคะ จะเป็น Optical แบบ 3 เท่าค่ะ ค่ะ และถ้าเป็นรุ่นของ S21 Ultra นะคะ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะมาให้อยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลนะคะ ใช้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Face Detection นั่นเองนะ และกล้องหลังนะคะจะมาพร้อมกับเลนส์กล้องนะคะถึง 4 ตัวด้วยกันนะคะ เริ่มที่เลนส์แรกนะคะ จะเป็นเลนส์ Ultra Wide นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นเลนส์แบบ Dual Pixel เหมือนกัน ความละเอียดจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ และเลนส์หลักของเขานะคะ มีมาให้ถึง 108 ล้านพิกเซลค่ะ ค่ะ และเป็นครั้งแรกของทาง Samsung เลยนะคะ ที่ตัวเลนส์กล้องเนี่ยมีการใส่เลนส์ tele นะคะมา 2 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งเลนส์ tele อันที่ 1 นะคะ เขาจะซูมได้อยู่ที่ 3 เท่าค่ะ ส่วนเลนส์ tele อันที่2เนี่ยจะอยู่ได้ที่ 10 เท่า ซึ่งตัว 10 เท่านี้นะคะ ค่า f ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4.9 นะคะทำให้เวลาที่เราถ่ายรูปภาพนะคะ ไกลๆเนี่ยมีความชัดขึ้นแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังใส่เป็นตัวของเลเซอร์ AF มาด้วยนะคะ เหมือนตัวของ Note 20 Ultra ทำให้นะคะตัววิดีโอหรือว่ารูปภาพนะคะ มีการโฟกัสนะคะได้เร็วมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับ S20 Ultra ค่ะ และฟีเจอร์กล้องเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ 108 ล้านพิกเซลนะคะทำให้ถ่ายภาพนะคะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เก็บรายละเอียดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และตัวของฟีเจอร์นะคะ 12 บิต RAW file นะคะ ที่ถ่ายในตัวของโหมด Pro ทำให้สีสันของรูปภาพนะคะ มีมากกว่าเดิม 64 เท่านะคะ contrast นะคะของรูปภาพเนี่ยจะชัดกว่า 3 เท่านะคะ และยังมีโหมด Bright Night ต่างๆนะคะ ถ่ายรูปตอนกลางคืนนะคะด้วยโหมด AI นะคะ Low Light Shot นะคะ ซึ่งทำให้สีสันของรูปภาพนะคะ สวยงามแล้วก็มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังสามารถ Space Zoom ได้สูงสุดถึง 100 เท่านะคะสำหรับรุ่น S21 Ultra นะคะ ส่วนรุ่น S21 และ S21 Plus นะคะ ซูมได้สูงสุดอยู่ที่ 30 เท่านะคะ และยังมีตัวโหมดของ Zoom Lock ได้ด้วยค่ะ ก็คือเพียงแตะหน้าจอนะคะ 2 วินาทีเท่านั้น และพิเศษกว่านั้นนะคะ ยังใช้ตัวของเลนส์ Ultra Wide นะคะ ถ่ายภาพระยะใกล้นะคะ 10 เซนติเมตรดั่งเลนส์ macro ได้ด้วยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบถ่ายภาพหรือวิดีโอแบบ live focus นะคะ ซึ่งรุ่นใหม่ S21 Series ตัวนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนชื่อเรียกเป็น Authentic Portrait นั่นเอง ซึ่งจะมีฟิลเตอร์นะคะ หลายหลากรูปแบบมากเลยค่ะ ก็คือจะเป็นตัวของเบลอธรรมดานะคะ เปลี่ยนสีพื้นหลังที่เรียกว่า Black Dot เปลี่ยนสีภาพนะคะ เป็นขาวดำหรือว่าแม้แต่เพชร bokeh นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามการใช้งานของท่านผู้ชมได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะสายวิดีโอห้ามพลาดเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบพร้อมแชร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของโหมด Direct View นะคะ ซึ่งจะบันทึกวิดีโอนะคะ กล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมกันนะคะ แสดงตัวอย่างขนาดย่อให้เรานะคะ พร้อมกับแบบเลนส์แบบเรียลไทม์เลยนะคะ สามารถเห็นภาพนะคะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบอัดวิดีโอค่ะ และยังมีโหมดนะคะ เป็นตัวของ Vlogger View ได้ด้วยนะคะ และ Single Take แบบใหม่ก็มีมาให้นะคะ เพียงกดนะคะ 5-15 วินาทีก็จะได้รูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ รวมกันถึง 14 แบบค่ะ และนอกจากนั้นยังสามารถที่จะอัดวิดีโอนะคะ ความละเอียดสูงสุดเนี่ยถึง 8K นะคะ 30 frame rate ได้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อม snap ภาพนะคะจากตัววิดีโอ 8K มาโดยที่ไม่เสียรายละเอียดนะคะ และยังอัดวิดีโอนะคะ ปกติเนี่ยถึง 4K 60 frame rate ได้ทุกเลนส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ wide นะคะ หรือว่า ultra wide สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ถ้าท่านใดชอบไปถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอนะคะ แบบ adventure นะคะ วิ่งปีนเขาอะไรอย่างนี้ สามารถใช้เป็นตัวของเลนส์ Super Steady 3.0 ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพัฒนานะคะมาจากรุ่นเก่านั่นเองค่ะทำให้เวลาถ่ายวิดีโอนะคะ มีความ smooth มากขึ้นนะคะ 60 เฟรมต่อวินาทีเลยค่ะ และพิเศษกว่านั้นนะคะ ก็จะมีโหมด Pro Video นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่รวมระหว่างตัวเลนส์ wide นะคะ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide จะอยู่ที่ความละเอียด Full HD 120 frame rate นะคะ และพิเศษกว่านั้นนะคะ ถ้าเราถ่ายวิดีโอจากโหมดของ Pro Video นะคะ เราสามารถรับไมค์ได้ 2 อย่างนะคะ ก็คือถ้าน้องนุ่นเป็นคนถือกล้องเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงนะคะ จากน้องนุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงจากคนที่น้องนุ่นถ่ายนะคะ ผ่านไมค์ wireless ได้ด้วยค่ะ ก็ถือเป็นฟังก์ชันที่ว้าวมากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่เอาไปถ่ายลง YouTube หรือว่าถ่ายวิดีโอแบบนี้ค่ะ น่าจะชอบค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือกล้องของ Samsung Galaxy S21 Series นะคะ ก็ได้ทั้งเป็นกล้องแบบคุณภาพนะคะ และวิดีโอที่พร้อมแชร์เลย กล้องคุณภาพนะคะ ก็ได้ทั้งเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นตัว แสงนะคะที่เวลาถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนวิดีโอเนี่ยก็จะมีเป็นโหมดต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Director View นะคะ หรือว่าจะเป็นวิดีโอแบบกันสั่นไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ จุดเด่นที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเป็นจุดเด่นในด้านของ Ultimate Performance นะคะ หรือว่าเรื่องของประสิทธิภาพนั่นเอง ซึ่งรุ่นของ S21 Series นี้นะคะ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตเนี่ยขนาดเล็กเลยนะคะ ก็คือขนาด 5 นาโนเมตรนั่นเองทำให้ประหยัดพลังงาน แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับชิปเซ็ตนะคะ Exynos 2001 นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเร็วแรงนะหน่วยประมวลผลนะคะ ความจำจะเร็วกว่านะคะ อยู่ที่ 1.5 เท่าใช้เป็นตัวของ LPDDR5 นั่นเองนะคะ ส่วน RAM นะคะ รุ่นของ S21 แล้วก็ S21 Plus เนี่ยจะเป็น RAM นะคะ8 กิกและความจุนะคะ จะมีให้เลือก 128 และ 256 กิกค่ะ ส่วนถ้าเป็นตัวของ S21 Ultra นะคะ เขาจะมีให้เลือกเป็น RAM 12 กิกนะคะ แล้วก็ RAM 16 กิกนะคะ ซึ่งความจุเนี่ยจะมีให้เลือก 3 อย่างก็คือ 128 กิกนะคะ 256 และ 512 กิกนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่อัจฉริยะใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะคะ ถ้าเป็นรุ่น S21 จะอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมนะคะ ตัวพัดนะคะจะอยู่ที่ 1,800 มิลลิแอมนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่สุด S21 Ultra นะคะ จะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมค่ะ ซึ่ง 3 รุ่นนี้นะคะจะรองรับนะคะ Super Fast Charge อยู่ที่ 25 วัตต์ รองรับ Wireless Charge ด้วยนะคะ แล้วก็ Wireless Power Share ได้ด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังรองรับเครือข่าย Hyperfast 5G นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยยังใส่นะคะตัว Wi-Fi 6E เป็นตัวแรกนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวของ Wi-Fi 6E ตัวนี้นะคะ จะใส่มาเฉพาะของรุ่น S21 Ultra เท่านั้นนะคะ และรุ่นของ S21 Series นี้นะคะ ยังรองรับการกันน้ำตามมาตรฐาน IP68 นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถใส่ซิมเป็น 2 นาโนซิมได้ และตัวของ eSIM ได้ด้วยค่ะ และทั้ง 3 รุ่นนะคะ น้องนุ่นขอแจ้งไว้ก่อนว่าจะไม่รองรับตัวของ Micro SD card นะคะ และจุดเด่นที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นในเรื่องของ Ecosystem นั่นเองนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็อาจจะเห็นกันแล้วนะคะ ว่าเขารองรับปากกา รองรับจริงค่ะ แต่ว่าจะรองรับเพียงแค่ตัวของ S21 Ultra เท่านั้นนะคะ จะเป็นปากกาคุณภาพสูงที่เขียนได้อย่างแม่นยำนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของการเรียก Air Command ออกมานะคะ หรือว่าการใช้ฟังก์ชันการเขียนโน้ตนะคะ ตัดต่อรูปตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็สามารถทำได้ ส่วนฟังก์ชันของ Air Action นะคะ ก็ต้องรอดูในอนาคตนะคะว่าจะพัฒนาและใช้ได้ตอนไหนก็รอติดตามชมกันต่อไปนะคะ และยังมีตัวของ Ecosystem อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือจะเป็นตัวของ Galaxy Smart Tag นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นสัญญาณของบลูทูธนะคะ เป็นการติดตามแบบสองทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามจากตัว Smart Tag ไปยังตัวอุปกรณ์ที่เรานะคะ ได้เชื่อมต่อไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวของอุปกรณ์มือถือนะคะ หรือว่าจักรยานนะคะ กระเป๋าเดินทางแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะหาได้โดย Smart Tag หรือว่าถ้าท่านใดลืมว่า Smart Tag ของเรานะคะ วางไว้ที่ไหนก็สามารถที่จะค้นหาได้จากโทรศัพท์ของเราได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวของ Smart Tag ตัวนี้นะคะ จะรองรับเพียงแค่มือถือของ Samsung Galaxy เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการใช้งานตามหานะคะ ผ่านตัวของ SmartThings Find นั่นเอง ซึ่งต้องลงตัวของลงทะเบียนผ่าน Samsung Account นั่นเองนะคะ และราคาเปิดตัวมาเนี่ยก็คือย่อมเยาแล้วก็น่าใช้มากๆเลยจะอยู่ที่ 890 บาทค่ะ และตัว Smart Tag เนี่ยยังกันน้ำตาม IP 53 ด้วยนะคะ และรองรับแบตเตอรี่เนี่ยแบตอึดนะคะถึง 280 วันกันเลยค่ะ และอุปกรณ์ Ecosystem นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่จะไม่พูดถึงก็คือไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นตัวของ Galaxy Buds Pro นั่นเอง ซึ่งพัฒนามาจากตัว Galaxy Buds Lite และ Buds Plus นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้การฟังเพลงหรือว่าการสนทนาดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันของ Adaptive นะคะ ตัวของ Noise Cancellation นะคะ ก็พัฒนามาและยังมีตัวของ Voice Detect ด้วยนะคะ เวลาที่เราฟังเพลงเนี่ยก็สามารถสลับไปพูดคุยนะคะ อัตโนมัติได้เลย ซึ่งโหมดนี้เนี่ยสามารถที่จะปิดหรือว่าเปิดได้นะคะ ซึ่งตั้งค่าได้จากตัวของ Galaxy Wearable นะคะ และการพูดคุยนะคะก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีการใส่ตัวของไมโครโฟนนะคะมาให้ 3 ตัว แล้วก็คือจะใส่เซ็นเซอร์นะคะของตัว VPU มาให้ตัวนี้นะคะ ก็จะจับเสียงพูดค่ะ ก็จะรับแรงสั่นสะเทือนนะคะ จากขากรรไกรของเราเวลาที่เราฟังเพลงอยู่เสียงเพลงก็จะดัง แต่ว่าเวลาที่เราขยับขากรรไกรหรือว่าพูดออกมานะคะ เขาก็จะมีการตัดเสียงเพลง แล้วก็เราได้ยินเพื่อนที่อยู่ด้านนอกพูดคุยกันได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะของรุ่น Galaxy Buds Pro นะคะจะใช้งานได้สูงสุดจะอยู่ที่ 18 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรวมกับเคสของเขาแล้วก็หูฟังด้วยนะคะ และราคาเปิดตัวนะคะจะอยู่เพียงแค่ 6,990 บาทค่ะ และนี่นะคะก็คือจุดเด่นของ Samsung Galaxy S21 Series นะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็อาจจะสงสัยว่าราคาเนี่ยเปิดตัวมาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวเล็กกันก่อนเลยนั่นก็คือ S21 นะคะ ซึ่งจะมีให้เลือก 2 ความจำนั่นก็คือเป็น RAM 8 ความจำ 128 กิกนะคะ เปิดราคามาอยู่ที่ 27,900 บาทค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะเป็น RAM 8 ความจำ 256 กิกนะคะ ตัวนี้ค่ะจะอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะ และรุ่นของ S21 Plus นะคะ ก็จะมีให้เลือก 2 ความจำเหมือนกัน ก็คือจะเป็นตัวของ RAM 8 ความจำ 128 กิกจะอยู่ที่ราคา 33,900 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น RAM 8 กิกความจุเยอะขึ้นเป็น 256 กิกนะคะ ก็จะอยู่ที่ 35,900 บาทค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ชอบหน้าจอใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นรุ่นของ S21 Ultra 5G นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีให้เลือก 3 รุ่นด้วยกันนะคะ นั่นก็คือจะเป็น RAM 12 ความจำ 128 กิกจะอยู่ที่ราคา 39,900 บาทนะคะ แต่ถ้าขยับมาเป็นรุ่น 12 RAM 12 ความจำ 256 นะคะ จะอยู่ที่ราคา 41,900 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่สุดความจุเยอะสุดเลย RAM 16 กิกความจำ 512 นะคะ จะอยู่ที่ราคา 45,900 บาทค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของ Samsung Galaxy S21 นะคะซีรีส์นั่นเอง ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากลองเล่นเครื่องจับเครื่องก่อนก็สามารถเข้ามาที่ช็อปของเราได้นะคะ จะอยู่ที่ Samsung Home Pro บางนาชั้น 2 ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะอยู่ในช่วงของการ Pre-order ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องนุ่นขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ